เอาละครับผมก็สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Homnakae นะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาตี Switchblade นะครับ20ทีให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อันนี้ผมก็ปืน5นะครับ ผมติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ ผมตีไป61ทีครับ รวมมูลค่า 12,400,000 บาทนะครับ นี่ก็จะตี Switchblade ต่อนะครับ โอเคครับ ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3แล้วนะครับ นี่ครับตี 3ของแท้นะครับ นี่ตี 3ประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมอัดแล้วผมลงเลยนะครับ วันนี้เราก็เตรียมของมา20นะครับ พี่ชายพี่ผมจะตีแล้วพี่
ได้มันดีไหม
ผม
มีเพชรฟ้าขายเป็นหนึ่งไหมพี่
ไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวผมล่ำเลยนะพี่
จัดเลยน้องจัดเลยน้อง
บอกอะไรอ่ะบอกอะไรอ่ะ
Switchblade Switchblade โอ้โห
ทีเดียวเองนะน้องสวิตเต็ดอะ
ผมว่าทีเดียวนะ
แม่งเอ้ยอะไรวะ
สวิตเบด กี่ทีแล้วเนี่ย
โดนไปหกแล้วพี่ นี่20อันนี้ทีแรกนะครับ ทีสอง โอ้โหดวงเนาะ
พี่ชายมีเพชรฟ้าขายเม็ดหนึ่งไหมครับ
ไม่มีแล้วไม่มีเลยผมก็อยากได้เหมือนกัน
สองนะครับ
ผมจะไปล่ำแดกเกอร์ต่อ
นี่กีตันแปรรูปอะไรของมึงวะ ผมไปเอาของก่อน ก็ต้องทยอยเดินนะครับ
ครับพี่มีเพชรฟ้าขายไหมครับพี่
หาซื้ออยู่เหมือนกันครับ
โอเคมาล่ำต่ออันที่3นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับผม โอ้ผมอยากได้ยินเสียงเขียวๆอ่ะ อันนี้ก็ เป็นไม้นะครับที่แลกเปลี่ยน โอเคต่อเลย ทีที่4นะครับ โอ้โหตียากตีเย็นจังวะ
ตีขายไหม
ตี
ติดยังติดยังติดยัง
ยังพี่
ใช่ครับมีตั๋วตีขายไหมครับ
สี่ทีแล้ว ไม่มี
มีครับมีครับพี่
ผมซื้อหน่อยครับ
เอากี่แบบ
เอามา25ได้พี่
ไหนวะ
สองห้า
ทำไมของมัน
พี่ชายดีอะไรครับ
มั่วซั่วจังวะ
ไป251133ครับ
ฮะ ทีที่5นะครับ
1133
เราจะไม่ท้อนะครับ ท้อเอาไปให้ลิงถือนะ โอ้ผมอยากได้ยินแบบเขียวๆอ่ะ มันมีปะวะ นี่นะวะผมแบบ ปัดอย่างนี้ได้วะ โอเคนะ โอ้โหไอ้เหี้ยเว้ย ไม่ติดอีกแล้ว โดนไปกี่ทีแล้วเนี่ย6 ทีละทุกคน
65,200เอ้ย62,000อ่ะ
6 ทีละ
เอ้ย 62,500อ่ะ
โอ้ย
โทษพี่โทษพี่เมาแล้วดึกมันดึกแล้ว
อ่ะ ทีที่7ผม อย่างนี้ได้วะแล้วเปิดกระเป๋าโอ้โหเฮียไม่ได้ ได้ปะวะ ติด ปะเนี่ย
ทีเดียว รอ dagger น่ะน่าจะทีเดียวติดของผมอ่ะ
เฮียไม่ติดไอ้สัตว์กูก็คิดว่าติด ต่อ โอ้โหอะไรวะ โอ้ยแม่งล็อกเปล่าวะเนี่ย ทำไมของกูดวงไม่ดีอะไรเลยวะ ผมว่าแบบนั้นมันก็ลุ้นดีนะ มา ลำแม่งเลย เนี่ยเราดูแค่เนี้ย โอ้ครับ โหไม่ติดห่าเอ้ย20 ชุดเลยนะทุกคน เอาเหล็กก่อน อันนี้ทีที่10นะครับทีที่10กดเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่คิดอะไรเยอะไง10 ทีแล้วทุกคน ไม่ติดเลยว่ะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ
สองมาแล้ว
ได้ครับได้ครับ เลข1133ครับพี่ชายเลขอะไร
มา อีก10 ทีนะครับ
กระเป๋า
ไม่คิดอะไรเยอะ ผมปิดเสียงด้วยวะ มา ไอ้เหี้ยเอ้ย ปิดเสียงอันนี้ก่อนแม่ง เอฟเฟกต์ ชอบมีเอฟเฟกต์อะ ไม่ชอบเลย เฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วนาย
ดีแล้วดีแล้วดีดี
ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วนะครับเมื่อกี้นี้เขาพูด อ้าวแล้วของที่เหลือพี่
อะไรมีอะไรบ้างอะ
มีของเกาะโพแล้วอะ
มีเพชรฟ้าไหม
เพชรฟ้า ผมเหลือ3เองพี่
อ๋อ
แล้วผมตี อะไรได้ต่ออะ
เก็บไว้ตีกระสุนไงของต่อ
อ๋อได้ครับแต่ของผมมันเป็นของเกาะโพแล้วนะพี่
ก็ไว้ตีกระสุนไง
โอเคเออใช่ใช่ใช่ ติดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมควักมาให้ทุกคนได้รับชมกัน นี่ครับ ติดแล้วครับเมื่อกี้ผมปิดเสียงไง นี่ อันนี้ก็แลกมากับไม้บวก5นะครับแล้วก็ต้องมา ขึ้นไม้กันต่อ ยาวๆนะครับ โอเคครับถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ผมฟาร์มมาทั้งวันแล้วนะครับ ฝันดีนะครับบ๊ายบาย